สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านไทยนิยมคำสวยแม่สวยสกลนครนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอากาศดีมากเลย คลิปที่2ของน้องเผือกนะคะ จะเป็นผ้าสี่ตะกอลายลูกแก้วเหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นผ้าชุดนะคะ ก่อนอื่นน้องเผือกขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่สวยด้วยนะคะ ร้านไทยนิยมคำสวยแม่สวยสกลนครค่ะ 081 ค่ะ 3804338 จ้า คลิปที่2ของน้องเผือกนะคะ จะเป็นผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ ผ้าที่น้องเผือกคลุมอยู่นี่นะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ที่น้องเผือกยกไปเมื่อกี้นะคะ สีตะกอลายลูกแก้วค่ะ นิ่มๆค่ะ นิ่มมากเลยนะคะ นิ่มมากเลยนะคะ สวยมากขอบอก AA Premium นะคะ จากราคา 990 นะคะ ลดโปรโมชั่นเลยเหลือ 580 นะคะ ชอบผืนไหนลายไหนก็แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้เลยนะคะ ต่อนะคะต่อ คลิปที่2จะเป็นผ้าชุดนะคะ ผ้าตัดชุดสี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะ เป็นผ้า4เมตรค่ะ ผ้า4เมตรค่ะ สวยงามมากเลย ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูบานเย็นค่ะ สีชมพูบานเย็นนะคะ สวยงามมากเลย สีพื้นก็เป็นสีชมพูนะคะ สีพื้นเป็นสีชมพูค่ะ จัดโปรโมชั่นเลยค่ะ ผ้าชุด จากราคา 1,800 บาท ลดเลยค่ะ ลดเหลือนะคะ 1,200 บาทค่ะ แม่สวยใจดีนะคะ แม่สวยใจดีค่ะ มาแบ่งปันนะคะ เหลือ 1,200 บาทค่ะ วันนี้มีไลฟ์สดด้วยนะคะ วันนี้มีไลฟ์สดด้วยค่ะ รอดูคุณแม่ก็ได้นะคะ หรือว่าดูน้องเผือกไปพลางๆก็ได้นะคะ
คุณเพื่อนคุณเพื่อน
1,200 บาทจ้า
เพื่อน
ครับ
บางครั้งน่ะจะเปิด บางครั้งน่ะจะอัดคลิปเลยครับครูบอกผมว่าจะไม่มีเสียง
ครับกำลังอ่านอยู่ครับผม
เดี๋ยวเสียงเข้าเดี๋ยวติด ลิขสิทธิ์
ครับผม สีตะกอลายลูกแก้วจ้า สี่พื้นนะคะ 4 เมตรจ้า สี่พื้น2 เมตรค่ะ สีลาย2 เมตรจ้า ต่อเลยจ้าต่อ พื้นที่2ต่อนะคะ 1,200 บาทจ้า 1,200 บาทนะจ๊ะ พื้นที่1จะเป็นลายต้นสนจ้า ลายต้นสนนะคะ ผืนที่1ลายต้นสนค่ะ ลายต้นสนนะคะ อยากให้ถึงหน้าหนาวไวๆจังเลย จะได้คลุมไหล่ ลายต้นสนนะคะ สีเทาจ้ะ สีเทา4 เมตรเหมือนกันนะคะ เป็นผ้าตัดชุดค่ะ สีพื้นจะเป็นสีเทาจ้ะ สีพื้นเป็นสีเทานะคะ อ๋อ เอา สีพื้นเป็นสีเทาค่ะ ตัดชุดสวยๆค่ะ ถ้าตัดชุดจิตรดาก็ได้นะคะ เอฟแล้วให้คุณแม่ตัดให้เลยค่ะ ลายนี้เลยนะคะ ลายต้นสนค่ะ ลายต้นสนสวยงามมากเลย ลายต้นสนสวยงามมากค่ะ สีเทาค่ะ 1,200 บาทจ้าจากราคา 1,800 จ้าสวยสวยค่ะ อยากให้ได้ไว้จ้า สีเทาลายต้นสนนะคะ สีเทาลายต้นสนมีสองลายนะคะ มีสองลายค่ะ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้จ้าเมื่อกี้นี่หัวใจเล็กนะคะ หัวใจเล็กกับมีลาย S นะคะ ต่อจ้า ลาย กำแพงเมืองจีนค่ะ สวยสวยค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ ผ้าตัดชุดค่ะ ลายกำแพงเมืองจีนค่ะ สวยงามมากเลย ผ้า4 เมตรนะคะ สีพื้นจะเป็น2 เมตรค่ะ สีลายจะเป็น2 เมตรนะคะ 1,200 บาทจ้ะสวยสวยนะคะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ ผ้าสี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ สี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะ ของจริงนุ่มๆค่ะ สวยงามมากเลย อยากให้ได้ไว้ค่ะ ตัดชุดอะไรก็สวยนะคะ ชุดข้างหลังของน้องเผือกนี่ก็ใช้สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ ลายนกยุงค่ะ ตัดได้หนึ่งชุดค่ะ4 เมตร ตัดได้หนึ่งชุดนะคะ ค่ะ สวยงามมากเลย อยากให้ได้ไว้จ้า1,200 บาทจ้า 1,200 บาทนะจ๊ะ ต่อนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยนะคะ 081 ค่ะ 3804338 จ้า ต่อนะคะ ลายนี้เป็นลาย S ค่ะ ลาย S กับลายดอกเกตมณีนะคะ ลาย S กับลายดอกพิกุลค่ะไม่ใช่ดอกเกตมณีนะคะ เชิงเป็นหัวใจค่ะ เชิงเป็นหัวใจนะคะ ชอบลายนี้ผืนนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้เลยจ้าผ้า4 เมตรนะคะ ผ้าตัดชุด 4 เมตรค่ะ ของจริงสวยสวยค่ะ ของจริงสวยงามมากเลย อยากให้ได้ไว้ค่ะ4 เมตรค่ะ สีพื้นเป็นสีครามเข้มนะคะ ผืนนี้สวยงามมากอยากให้ได้ไว้ค่ะ 1,200 บาทค่ะ สีพื้นเป็นสีครามเข้มนะคะ สีพื้นเป็นสีครามเข้มค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ สวยงามมากเลย สวยงามมากจ้ะ 1,200 บาทจ้ะ สีตะกอลายลูกแก้วจ้ะ 1,200 บาทจ้ะ 1,200 บาทนะคะ ต่อนะคะ สีครามเข้มเหมือนกันนะคะ ลาย ลายสะเก็ดทำเล็กค่ะ สวยงามมากเลย เชิงจะเป็นเชิงตัวเอสนะคะอยากให้ได้ไว้ค่ะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้เลยจ้ะ081ค่ะ3804338จ้ะ1,200 บาทจ้ะจากราคาป้ายนะคะ ราคาป้าย1,800 บาทค่ะ คุณแม่ใจดีนะคะมาจัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะ ของจริงนี่สวยสวยค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย สีพื้นก็จะเป็นลายลูกแก้ว สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ สวยงามมากเลยนิ่มๆค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้เลยจ้ะ081ค่ะ3804338จ้า แคปแล้วอยากให้ตัดชุดนะคะ ก็โทรหาแม่เลยจ้า1,200 บาทจ้ะ ต่อนะคะต่อโอ้นี่สวยมากเลยลายนกยุงค่ะ ลายนกยุงค่ะ ลายนกยุงนะคะ ลายนกยุงค่ะ สอดหลองลายนกยุงแกะโอบสีฟ้าค่ะ ของจริงสวยงามมากเลยนะคะ จากราคา1,800 บาทค่ะ คุณแม่สวยใจดีนะคะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นลดราคาเลยค่ะ เหลือ1,200 บาทค่ะ1,200 บาทนะคะ สวยงามมากเลยเป็นผ้า4 เมตรค่ะ เป็นผ้า4 เมตรนะคะสี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะ สวยงามมากเลยอยากให้ได้ไว้ค่ะ สี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะผืนนี้นะคะเป็นผ้าสอดล้องค่ะ เป็นลายนกยุงนะคะ สอดล้องสวยงามมากเลย ตัดชุดข้างหลังน้องเผือกได้เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ ตัดได้หนึ่งชุดเป็นราตรียาวเป็นงานกลางคืนค่ะ งานกลางคืนเลยนะคะ ต่อนะคะ ขอเป็นคืนสุดท้ายได้บอ ได้บอ ได้บอ ผืนสุดท้ายนะคะผืนสุดท้ายของน้องเผือกวันนี้นะคะสำหรับคลิปที่2นะคะลายนี้สวยงามมากเลย ลายนี้สวยงามมากเลยขอบอก ผีเสื้อน้อยค่ะผีเสื้อน้อยกับหน้าไต่เครือ ลายนี้สวยงามมากค่ะอยากให้ได้ไว้ค่ะ1,200 บาทค่ะสวยงามมากเลย1,200 บาทนะคะสวยๆค่ะสวยงามมากเลยสวยและถูกและดีมีที่นี่ที่เดียวนะคะร้านไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครค่ะ081ค่ะ3804338จ้า อยากให้ได้ไว้นะคะอยากให้ได้ไว้1,200 บาทนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ น้องเผือกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่สวยด้วยนะคะร้านไทยนิยมคำสวยแม่สวยสกลนครนะคะกราบขอบคุณสาย FC สายบุญของแม่สวยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ